สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้พบกับคุณครูศรัญญาเหล่าลาดนะคะ ในคลิปที่ 2 กับรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องเกี่ยวกับคำสันธานนะคะ ซึ่งเป็นชนิดคำชนิดหนึ่งในภาษาไทยนะคะ มาทบทวนให้พวกเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งปกติแล้วชนิดคำในภาษาไทยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 ชนิดใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคำนาม ลืมกันหรือยัง คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และก็คำอุทานนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวน 1 เรื่องก็คือเรื่องคำสันธานนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคำสันธานนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ความหมายก่อนว่าคำสันธานก็คือคำที่ทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมประโยคหรือเชื่อมคำนะคะ ซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทของคำสันธานออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือคำสันธานที่เชื่อมใจความแล้วมีความคล้อยตามกัน มีความขัดแย้งกัน มีความเป็นเหตุเป็นผลกัน และก็ให้ความโดยให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างของคำที่ใช้เชื่อมแล้วเกิดใจความที่คล้อยตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่ากับ คำว่าและ ก็ ทั้งจุดๆๆและทั้งจุดๆๆก็ ครั้นจุดๆๆจึง พอจุดๆๆก็นะคะ ประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ฉันกับพี่ชายช่วยกันเก็บของเล่นนะ จะสังเกตว่าจะมีคำเชื่อมประโยคก็คือคำว่ากับนะคะ หรือบางครั้งเราจะใช้คำว่าฉันและพี่ชายช่วยกันเก็บของเล่นก็ได้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งตัวฉันเนี่ยก็คือผู้หญิงใช่ไหมคะ กับพี่ชายคนเนี้ยเขากำลังช่วยกันเก็บของเล่น ก็คือต่างฝ่ายต่างทำอย่างเดียวกัน ประโยคมันก็เลยคล้อยตามกันนะคะ โอเคเข้าใจเนาะ ต่อไปประเภทที่2ก็คือคำสันธานที่มีใจความขัดแย้งกัน ก็จะมีตัวอย่างเช่นคำว่าแต่ แต่ทว่า ถึงจุดๆๆก็ แม้จุดๆๆก็ กว่าจุดๆๆกว่า อย่างเช่น ที่คุณครูเคยยกตัวอย่างก็คือ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ใช่ไหมคะ อันนึงสุกไปแล้วแต่อันนึงกลับไหม้ไปเสียก่อน ก็คือมันตรงกันข้ามกัน มันขัดแย้งกัน ถูกต้องไหมคะ ตัวอย่างเช่น เขาตื่นสายแต่ก็ไปทำงานทันเวลา ตื่นสายนะ แต่ก็ยังไปทำงานทันเวลาอยู่ ก็คือมันยังตรงกันข้ามนะคะ หรือมันขัดแย้งกันนั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างที่3คำสันธานชนิดที่3นะคะ ก็คือคำสันธานที่เชื่อมใจความกันแล้วเนี่ย มีความเป็นเหตุเป็นผลกัน ก็มักจะมีคำเชื่อมที่ว่าจึง ดังนั้น ดังนั้นจึง ฉะนั้น เพราะฉะนั้น เพราะจุดๆจึง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น เมื่อฉันป่วย แม่จึงพาไปพบแพทย์ คงไม่ได้พาไปพบหมอ เอ้ย <laughs> คงไม่ได้พาไปพบแม่ค้าอย่างนี้นะคะ ต้องพาไปพบแพทย์นะคะ แพทย์กับหมอคือเดียวกันเนาะ ซึ่งคำว่าแพทย์เป็นคำสุภาพนะคะ เราใช้ในการเขียนเป็นข้อความออกมานะคะ จะดูสุภาพมากกว่านะคะ ก็คือเมื่อฉันป่วยแม่จึงพาไปพบแพทย์ เป็นเหตุเป็นผลกันถูกต้องไหมคะ เวลาป่วยก็ต้องไปหาหมอ พบคุณหมอนะคะ หรือตัวอย่างที่2 เพราะเธอตั้งใจอ่านหนังสือจึงสอบผ่าน อันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะคะ มีค่ากว่าคำสอนแน่นอน ถ้าทุกคนทำทุกคนก็จะเป็นแบบเขาเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะถ้าตั้งใจอ่านหนังสือก็จะสอบผ่านนะคะ เป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองนะคะ และคำสันธานชนิดที่4 สุดท้ายก็คือ เมื่อเชื่อมกันแล้วเนี่ยทำให้เกิดใจความที่ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า หรือ มิฉะนั้น หรือไม่ก็ ไม่จุดๆก็ ไม่เช่นนั้นก็นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยค เธอจะไปโรงเรียนหรือโรงพยาบาล ก็คือให้เขาเลือกใช่ไหมคะว่าจะไปโรงเรียนหรือจะไปโรงพยาบาลนะคะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือเธอต้องรีบอาบน้ำ ไม่เช่นนั้นจะไปโรงเรียนสาย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ใช้เป็นคำเชื่อมให้ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูก็ได้สรุปไว้ให้แล้วนะคะ ว่าแต่ละประเภทเนี่ย มันมีคำเชื่อมว่าอะไรบ้าง นักเรียนสามารถไปทบทวนเพิ่มเติมได้นะคะ ทีนี้คุณครูก็มี ใบงานมาให้นักเรียนได้ทำนะคะ คุณครูจะแปะไว้ในโน้ตให้นะคะ ในอัลบั้มให้ แล้วก็จะให้นักเรียนส่งงานมาที่แอปส่งงานของคุณครูนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ หากไม่เข้าใจอะไรก็ติดต่อสอบถามภายหลังได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับการส่งงานนะคะให้นักเรียนส่งเข้าไปในลิงก์ที่ครูจะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ให้ก็คือลิงก์ส่งงานครูโบนะคะสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะพอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะนักเรียนก็จะส่งงานก็คลิกเข้าไปที่เมนูคำว่าส่งงานนะคะแล้วก็กรอกชื่อเด็กหญิงเด็กชายอะไรชั้นป .5/1 ป .5/2 ป .6/1 หรือป .6/2 ให้เรียบร้อยนะคะใส่เลขที่ถ้าเรียนอยู่ป .5 ก็ใส่รายวิชาภาษาไทยป .5 นะคะถ้าอยู่ป .6 ก็ภาษาไทยป .6 นะคะเรื่องอะไรนะคะเรื่องคำสันธานจากนั้นก็อัปโหลดไฟล์ก็คือเป็นไฟล์ภาพที่นักเรียนได้ถ่ายรูปไว้นะคะเป็นใบงานที่คุณครูได้มอบหมายให้ทำในครั้งนี้นะคะพออัปโหลดข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะกดคำว่า submit ตรงนี้นะคะมุมขวานะคะมุมขวาตอนนี้มันยังกดไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้กรอกข้อมูลนะคะหลายๆคนก็คงจะเคยทำในรายวิชาไปแล้วเนาะอันนี้คุณครูมาทบทวนให้รู้อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณครูขอกดย้อนกลับนะคะทีนี้พอเราส่งข้อมูลเสร็จปุ๊บเราจะรู้ได้ไงว่าข้อมูลเราถูกส่งไปเรียบร้อยไหมให้นักเรียนไปดูที่การเช็คการส่งงานอันนี้คุณครูได้ลองส่งไปแล้วก็จะมี แบบนี้นะคะอันนี้คือภาพที่ครูอัพเข้าไปนะคะประมาณนี้เป็นต้นนะคะ